รักโดนพรากจากหัวใจ แสนสุดอาลัยใจเฝ้าทวิน คิดถึงแก้มนวลที่เคยได้กลิ่น หอมวนยวนใจ ยังจำได้เสมอ ให้หวนครวญหา พร่ำเพ้ออาวรณ์ถึงเธอ ทุกครั้งที่ยังหายใจ ลักษณวงศ์ทรงบุญญา ฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล จากคนที่รักจากแก้วตาดวงใจ แม้ยากเย็นสักเพียงไหน จะขอตามไปให้ได้พบเจอ
พระลักษณวงศ์ ดันด้นตามหาความรัก
จะขอสัญญาต่อฟ้าดิน ข้าจะไปตามหัวใจข้าคืน จะกี่ชีวาราตรีจะยับยืน ผีสางยงยักษ์นาคนทัน ข้าไม่เคยหวั่นพลันพรึง จะรบล้างพรานมันให้ดับดิ้น ให้สิ้นไป ใครที่ขโมยความรักของข้าไป ลักษณวงศ์ทรงบุญญา ฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล จากคนที่รักจากแก้วตาดวงใจ แม้ยากเย็นสักเพียงไหน จะขอตามไปให้ได้พบเจอ
ถูกบาปบังตาไฟราคาบังใจ เคยมั่นสัญญารักชั่วฟ้าดินสลาย ต้องผิดวาจา เพราะลักษณวงศ์
อย่ากันแสงเลยนะเพคะพระธิดาจำปาจะร้องตามไปด้วยนะเพคะ
อย่าเสียพระทัยไปเลยนะเพคะ พระองค์จะต้องโตเป็นหญิงสาวที่เข้มแข็ง เข้มแข็งเหมือนพระรถลักษณวงศ์ไงเพคะ
ทัดโกสุมอยากเจอพี่ลักษณาวงศ์พี่ลักษณาวงศ์อยู่ไหนเจ้าคะ
พระเชษฐาของพระธิดาประทับอยู่บนฟ้าเพคะ พระองค์ทรงทอดพระเนตรดูพระธิดาเสมอนะเพคะ เพราะฉะนั้นพระธิดาหยุดกันแสงนะเพคะ
พี่ลักษณาวงศ์เสด็จลงมาหาน้องมั่งนะเพคะน้องเหงาเหลือเกิน เสด็จพ่อเสด็จแม่ทรงทะเลาะกันทุกวัน ถ้าน้องมีพี่ลักษณาวงศ์มาอยู่ข้างๆก็คงจะดีนะ คุณท้าวบอกว่าพี่ลักษณาวงศ์ไปอยู่บนฟ้าก็เพราะยักษ์แต่ก็ทรงเกลียดยักษ์ที่สุดเลย
อย่าหลุดปากเชียวนะจำปา ห้ามให้พระธิดารู้ความจริงเด็ดขาด
ท่านก็สุมอยากรู้จังยักษ์หน้าตาเป็นยังไง ถ้าเราได้เจอเราจะไม่ปล่อยไว้แน่ เราจะแก้แค้นให้เสด็จพี่ลักษณาวงศ์ถ้ายักษ์ตายแล้วเสด็จพี่ลักษณาวงศ์จะกลับมาอยู่ข้างๆเราใช่ไหมคุณเท้า
เพคะ
เย้เดี๋ยวเราจะไปฝึกต่อสู้คุณเท้าพาเราไปฝึกซ้อมหน่อยนะ นะคุณเท้า
เพคะ
โอ้ ดูสิจำปา หน้าพระธิดามีความหวังสักขนาดนั้น คุณท้าวทองก้อนจะกล้าปฏิเสธได้ยังไงกัน พระธิดาของหม่อมฉัน
อย่าเสียงดังสิ เอ็งนั่นแหละจำปี อย่าพูดไปเชียว ขนาดนางเนียมมันปากมาก มันยังเก็บความลับไม่ได้เลย รู้แล้วนะ
เบ่งอีกหน่อยไหมคะเบ่งอีกหน่อยออกแรงหน่อยไหมคะ ออกออกแรงอีกนิดไหมคะ
เบ่งไหมคะ
รัศมี ใช่พระมเหสีเบ่งไม่ได้ให้เจ้าเบ่ง
โธ่ก็ข้าลุ้นนี่ว่าแต่แกเถอะนางเลียมแกทำคลอดเป็นจริงนะ
ชาวบ้านเขาก็ทำอย่างนี้ทั้งนั้นแหละเชื่อมือนางเลียมเถอะ
เบ่งไหมคะเบ่ง
เบ่งไหมคะ ออกแรงอีกนิดไหมคะ ออกใกล้แล้วไหมคะใกล้แล้วไหมคะ อีกนิดไหมคะอีกนิดไหมคะลงแล้วไหมคะลงแล้วไหมคะ
องค์เหนือหัวทรงเฝ้าพระมเหสีไม่ห่างเลย
เราจะทำยังไงกันดีขอรับ
นั่นสิ มีแค่เราตรงนี้ที่รู้ว่าพระมเหสีอัปสรทรงเป็นยักษ์เราไม่รู้เลยว่าบุตรของนางจะออกมาเป็นยังไง
จะยังไงก็แล้วแต่เราต้องรักษาชีวิตพระโอรสหรือพระธิดาไว้ก่อน
คุณท้าวพูดถูก เราต้องเห็นร่างบุตรของพระมเหสีก่อนที่ท้าวพรหมทัตจะทรงเห็นจะได้วางแผนรับมือได้ถูก
ถ้าอย่างนั้นท่านอมาตย์วิจิตรและพี่หมื่นณรงค์ฤทธิ์พยายามให้ท้าวพรหมทัตเสด็จที่ตำหนักก่อนและพวกเราจะอยู่เฝ้าที่นี่เอง
ขอเดชะพระยามีพลเกล้า ปกติผู้หญิงจะใช้เวลาคลอดกันหลายชั่วยามนัก องค์เหนือหัวเสด็จไปรอที่ตำหนักก่อนเถิดพระเจ้าค่ะ
เบ่งแรงๆไหมคะเบ่งแรงๆอีกนิดนึงไหมคะ ใกล้แล้วไหมคะใกล้แล้วไหมคะอีกหน่อยไหมคะ
แรงไหมคะ
แรง
สำเร็จแล้วไหมคะพระมเหสีทำสำเร็จแล้วไหมคะ
นางเลียม ลูกของเราเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย นางเลียม ยังไง
เป็นเป็นเป็นพระธิดาไหมคะ
ฮะ ไม่ ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหมเราขอดูหน่อยไม่จริง
พระธิดาทรงเปื้อนเลือดไปหมดไหมคะเดี๋ยวจะสกปรกนะไหมคะเดี๋ยวหม่อมฉันเอาไปชำระพระองค์ก่อนนะไหมคะ
ไม่ นางเลียมเอามาไม่จริง
โอ้โห
ไม่จริง
จะไปไหน
ตายแน่
ทำไมออกมาคนเดียวเลียม นั่น อย่าบอกนะว่า
เลียมขอดูพระองค์หน่อย
ช่วยพระธิดาด้วย
เป็นไงบ้างขอดูหน่อย เฮ้ย เป็นอย่างที่คิดจริงๆด้วย
ทำยังไงดี
คือคือข้าก็ไม่ได้เป็นคนเลือดเย็นขนาดนั้นที่พาพระธิดาออกมาก่อนเพราะรู้ว่าถ้าพระมเหสีเห็นพระธิดาผิดปกติแบบนี้ต้องปลงพระชนพระธิดาแน่ๆ พระมเหสีเป็นคนเลือดเย็น เพราะเพราะเพราะว่าพระมเหสีเป็นเป็น
ยักษ์พวกเราอะรู้หมดแล้ว อมาตย์วิจิตรเอายังไงต่อ
ถ้าอยากให้พระธิดารอดพ้นจากทั้งองค์เหนือหัวและพระมเหสีอัปสร ก็คงต้อง ถอนเขี้ยว
ถอนเขี้ยว
คิดอะไรกันอยู่น่ะ
เพคะ
เราถามว่าคิดอะไรกันอยู่เหม่อเชียวถามก็ไม่ตอบ
ไม่มีอะไรเพคะ
พระพระธิดาทรงถามว่าอะไรหรอเพคะ
เราถามว่าหน้าเราเหมือนเสด็จพี่ลักษณวงศ์ไหม คุณเท้าบอกว่าเหมือนเราอยากรู้ความเห็นของพวกเจ้าด้วย
เหมือนเพคะหม่อมฉันเห็นด้วยพระธิดาทรงมีพระเนตรคมคายเหมือนพระโอรสลักษณวงศ์เลยเพคะ
เพคะทรงพระสิริโฉมทั้งสองพระองค์เลยเพคะ
จริงเหรอดีใจจังเราอยากเจอเสด็จพี่ลักษณวงศ์
พระโอรสลักษณวงศ์ อาจารย์ปู่คิดว่าตอนนี้ถึงวัยอันควรแล้วที่จะมอบอาวุธให้กับหลาน
ขอรับท่านอาจารย์ปู่
พระขันกับแสงสอนนี้เป็นของเจ้าแล้ว
ครับ อาวุธวิเศษ เราฝากตัวด้วยนะ
แรกๆเนี่ย เจ้าอาจจะยังไม่ชิน คงจะต้องใช้เวลาในการปรับตัว และฝึกฝนกับอาวุธซะหน่อย
ขอรับ
ลองดูสิ
ได้ครับ
ลองเลยพระเจ้าค่ะพระรถจุนอยากเห็น
ได้ เอาอีกไหมจุน
ไม่เอาแล้วพระเจ้าค่ะพระรถ
เอา อาจารย์ปู่ว่านะ เจ้าไปลองอาวุธไกลๆอาสมอาจารย์หน่อย เดี๋ยวจะไม่มีหลังคาคุ้มหัวเอา นะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเจ้าค่ะ
จะขอสัญญากับฟ้าดิน ก็จะไปตามหัวใจทั้งคืนจะกี่ชีวาราตรีจะยับยืน ผีสางยงยักษ์นาคนทัน ก็ไม่เคยหวั่นพลันพรึง จะรบล้างพรานมันให้ดับดิ้น
ลองพระแสงสอนดูสิพระโอรส
ขอรับ จัดการใครก่อนดี
ขอเดชะพระองค์ทรงทอดพระเนตรอะไรอยู่หรือพระเจ้าค่ะ
พวกเจ้าไม่รู้สึกกันเหรอ ว่าเพดานของท้องพระโรงมันดูสั่นๆ
คงไม่มีหรอกพระเจ้าค่ะ ใช่ว่าแถวนี้จะมีระเบิดซะที่ไหน
ก็ลองมาระเบิดสิ ข้าไม่กลัวหรอก
แหมท่านอำมาตย์ท่านเนี่ยปากเก่งเหมือนเดิมเลยนะขอรับ
ไอ้ขมัง
จะเลิกทะเลาะกันได้หรือยัง เอาล่ะเข้าเรื่องเถอะ ท่านอำมาตย์อิทธิชัย เรียกเรามาประชุมวันนี้มีเรื่องอะไร
ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้า ข้าพระองค์อยากทราบเรื่องนางสุวรรณอัมพาพระเจ้าค่ะ นี่มันก็ผ่านมาหลายปีแล้ว องค์เหนือหัวจะทรงทำยังไงกับนางพระเจ้าค่ะ เพลานี้ชาวบ้านก็เริ่มตั้งข้อสงสัยกับกษัตริย์ที่ไม่มีพระมเหสีข้างกายหม่อมฉันเกรงว่าจะส่งผลกระทบต่ออำนาจการปกครองและความเชื่อมั่นของราษฎรพระเจ้าค่ะ
เจ้าจะพูดอะไรเยอะแยะ เจ้าแค่อยากจะรู้ว่าเราเป็นอะไรกับสุวรรณอัมพาใช่ไหม
พระเจ้าค่ะ
อืม เป็นเพื่อนสนิทที่คิดไม่ซื่อ เป็นรักข้างเดียว ไม่สิ เป็นคนที่เขาไม่เอาอืม <laughs> เอ้า พวกเจ้าไม่ขำเหรอ อ่าไม่ขำก็ไม่ขำ เอาเป็นว่า ข้าจะให้คำตอบพวกเจ้าเร็วๆนี้แล้วกัน
องค์เหนือหัว ขอประทานอภัยที่ขัดจังหวะพระเจ้าค่ะ พระองค์ทรงควรจะตัดสินพระทัยด้วยความรอบคอบและระมัดระวังนะพระเจ้าค่ะ ขอบอกตามตรง ดวงดาวแห่งการศึกสงครามเริ่มเข้าใกล้ดวงชะตาของพระองค์เต็มทีแล้วพระเจ้าค่ะ
ท่านโหรอัศกัน เราไม่ได้สบประมาทท่านนะ แต่มันเป็นเรื่องไร้สาระ <laughs> ใครจะมาเทียบฝีมือกับเราได้ จริงไหม <laughs> เอาเป็นว่า จบการประชุม ขอตัวก่อน
เถียงคำไม่ตกฟากเออ ถ้าข้าเป็นเองเนี่ยข้าได้ไปนานแล้ว แล้วที่ท้าววิรุณมาศเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแบบทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะข้าเหรอฮะต้องให้ข้าออกแรงซะทุกเรื่องเลย
แม่ลงมือ
น้ำ
น้ำเพคะ สวยอีกเพคะ
ขอบใจนะจ๊ะคุณท้าว
พระมเหสีพักผ่อนพระวรกายก่อนเพคะ
คุณท้าวมารันจ๊ะ เราไม่รู้ว่า เราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกนานสักแค่ไหน ฝากดูแลลูกของเราด้วยนะมารัน ฝากดูแลเสด็จพี่ด้วย
ไม่นะเพคะ พระมเหสีจะซ่อมส่งไม่เป็นอะไรเพคะ แต่แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะเพคะหม่อมฉันจะให้กันที่มาลูกสาวของหม่อมฉันดูแลพระโอรสวิรุณวงศ์อย่างดี ขณะที่พระมเหสีทรงพระประชวรอยู่เพคะ
ขอบใจนะจ๊ะกันที่มา
เป็นพระมหากรุณาธิคุณเพคะ
ผ่อนไปคะ
น้องหญิง เป็นยังไงบ้าง อาการดีขึ้นไหม พี่ทำงานเสร็จพี่ก็รีบมาเลยนะ
แม่แม่นี่น้ำอะไรอะดูไม่น่ากินเลยอะ
โอ้ยน้ำสมุนไพรไง ไม่ต้องถามได้ไหม นี่ มีหน้าที่ถือก็ถือไปนางลูกโม่
โอ้ยเจ็บแม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หรือว่า
อุบาทบังตาไฟราคาบังใจ